สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะมื้อนี้มาฟังข่าวดีจากธนาคารออมสินนะคะจะมีการปล่อยสินเชื่อธนาคารเพื่อประชาชนปล่อยเงินกู้นะปล่อยเงินกู้นะคะ ห้าหมื่น บาทดอกเบี้ย สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนโปรโมชั่นเด็ดเพื่อคนทำงานการท่องเที่ยวสู่วิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะรายละเอียดจะเป็นจังไดเดี๋ยวไปฟังนำกันนะคะก่อนที่จะเข้าไปฟังจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นำนะคะเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ จากกรณีที่รัฐบาลออกมามีมาตรการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งมีสองมาตรการที่มาจากธนาคารออมสินคือสินเชื่อฉุกเฉิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคนที่ประกอบอาชีพอิสระและก็สินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับที่ผู้มีรายได้ประจำ ห้าหมื่น บาทซึ่งไผนะคะที่บ่ผ่านเกณฑ์การลงทะเบียนรับเงิน ห้าพัน บาทจาก เว็บเราไม่ทิ้งกันก็สามารถกู้ได้ในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือเพียงแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ ล่าสุดวันที่เก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะธนาคารออมสินปล่อยสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการผู้ที่มีอาชีพอิสระหรือว่าพนักงานลูกจ้างนะคะที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วงเงินสูงสุด ห้าหมื่น บาทในอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนหรือเพียงเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด ห้า ปีและก็ให้ปลอดชำระหนี้ใน หก เดือนแรกนำนะคะนอกจากนี้นะคะธนาคารออมสินยังให้สิทธิประโยชน์แก่ผู้กู้โดยการแถมประกันคุ้มครองภาวภาวะติดโรคโควิด สิบเก้า ให้นำนะคะวงเงิน หนึ่งล้านบาทนะคะโดยที่ธนาคารเป็นผู้จ่ายค่าเบี้ยประกันให้ค่ะ สำหรับสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนรายละเอียดนะคะการกู้ก็มีดังต่อไปนี้สำหรับคุณสมบัติผู้กู้นะคะ หนึ่ง ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสนับสนุนการท่องเที่ยวทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม สอง ผู้มีอาชีพอิสระหรือว่าค้าขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว สาม เป็นพนักงานลูกจ้างที่ทำงานภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ สำหรับจำนวนให้กู้ให้กู้ตามจำนวนจำเป็นและก็ความสามารถในการชำระคืนให้กู้สูงสุดบ่เกินรายละ ห้าหมื่น บาทโดยรวมเงินกู้คงเหลือตามสัญญาเดิมของสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนทุกประเภทนะคะกับจำนวนเงินกู้เทื่อนี้จะเป็นวันที่ ทำนิติกรรมสัญญาน่ะต้องบ่เกิน สองแสน บาทต่อรายนะคะ สำหรับระยะเวลาชำระเงินกู้ให้กู้ได้บ่เกิน สามถึงห้า ปี ระยะเวลาปลอดชำระหนี้ หก งวดแรกนะคะ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน อัตสอง อัตราดอกเบี้ยผิด ผิดนัดชำระหนี้นะคะ เป็นไปตามประกาศของธนาคารออมสินนะคะ สำหรับหลักประกันการกู้เงิน สามารถใช้หลักประกันประเภทหนึ่งประเภทใด ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง ผู้มีรายได้ประจำ ใช้บุคคลค้ำประกัน บุคคลค้ำประกันต้องมีคุณสมบัติตามคำสั่งของธนาคารออมสิน เรื่องการให้สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนนะคะ สอง ผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบการอาชีพอิสระ ผู้มีรายได้ประจำที่ประกอบอาชีพอิสระ เป็นรายได้เสริม ใช้บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม โครงการค้ำประกันสินเชื่อผู้ประกอบการนะคะ ค้ำประกันได้เต็มวงเงินโดยผู้กู้เป็นผู้จ่ายค่าธรรมเนียมการค้ำประกันสินเชื่อ ซึ่งเป็นไปตามที่บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมกำหนดบ่เกินร้อยละสองต่อปี ตลอดอายุกะสัญญานะคะ ตลอดอายุสัญญาเนาะ ขั้นตอนการกู้ยืมนะคะ ก็คือยื่นกู้นะคะ ยื่นเรื่องขอกู้ได้ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มอนุมัติและก็จัดทำนิติกรรมสัญญาได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ หรือว่า call center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ ค่ะนี่ก็เป็นของธนาคารออมสินนะคะ ซึ่งปล่อยกู้สูงสุด ห้าหมื่น บาทนะคะ ดอกเบี้ยเพียง สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน สำหรับเพื่อคนทำงานและก็การท่องเที่ยวสู่วิกฤตโควิด สิบเก้า นะคะ จังใดถ้าผู้ใดสนใจก็ลองไปติดต่อสอบถามนะคะสำหรับธนาคารออมสิน มื้อนี้นะคะก็มีข่าวคราวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้นำนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ